ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform แพลตฟอร์มที่จะทำให้คุณสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ได้อย่างไร้ขีดจำกัดผ่านหลายช่องทางดังนี้ D-Support สร้างรายได้จากการแชร์ลิงก์และรับรายได้แบบอัตโนมัติ ง่ายๆในคอนเซปต์แชร์ปุ๊บช็อปปั๊บรับโบนัส D-Commerce สร้างรายได้จากการขายสินค้าในแพลตฟอร์ม ซึ่งสร้างกำไรสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้า โดยมีหลักสูตรการสอนการขายสินค้า ซึ่งสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรี ทั้งแบบเรียนในห้องและเรียนผ่านออนไลน์ และเรายังมีระบบ D-Dropship เพียงแค่คุณดีลกับลูกค้า ส่วนการแพ็ค การจัดส่งที่เหลือแพลตฟอร์มจะจัดการให้ทั้งหมด แต่สามารถทำกำไรได้อย่างไร้ขีดจำกัด D Social Commerce หากคุณเป็นเจ้าของ Product คุณสามารถนำสินค้าของคุณมาสร้างแบรนด์ และสามารถขายสินค้าแบรนด์ดังๆจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยการแชร์ลิงก์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ได้ และสามารถขายผ่านระบบ Dropship ของแพลตฟอร์มได้อีกด้วย D Community คือตลาดออนไลน์เสรี D Marketplace เป็นฟีเจอร์สุดล้ำที่จะเกิดใน ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform